นี่ถามมีโศกต่อต่อไปเด้อถูกหมวดเลขวันที่สามสิบธันวา
เลข
ได้สได้ได้ออกตามตรงนี้เลยเด้อปูเด้อ
เป็นได
ลูกหลาน สิมาสวดจักรพรรดิถวายอีกถูก
กล้องเขา
งวดของเลขใหญ่เด้อปูเด้อ
เอามันสะท้อนตรงนี้
ว่าแท้งวดนี่กะสามสิบธันวาเนาะปูเนาะ
ได้เด้อตัวมากของผู้ขามากเลย
ส่งถ่ายปีเก่ากะ ให้ตามนี่เลยสามตัวตรงเด้อปูเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ อยู่ที่ตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ค่ะคุณแม่ มากันทั้งหมดโอ้มากันจะคนแม่
มันสิอยู่หัวตลอด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
สองสี่ห้าคน
เอาน้ำเอาน้ำอีก
ค่ะ
โอ
คนนี้เอาน้
ตัว้น้ำเนี่ย
นี่คุณแม่คุณเอาน้ำแดงนะคะน้ำเปล่าผลไม้เก้าอย่างนะคะ
ค่ะห้าเจ็ดต้องซื้อ ค่ะ
เก้าอย่างค่ะเนี่ย
ก็บอกเพิ่นว่าค่ะ
คุณแม่ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ค่ะได้ ปูไห้ เพราะอะไรก็คือผลไม้เก่ายางมาถวายปู
อืม
อันบารมีสิได้สร้างปูค่ะต้องให้ได้ ได้ทรัพย์ตลอด ตลอดทุกงวด <laughs> ขอปู ตามมีบารมี ขอปูแบบนี้
อ่ะ
จ้ะ
ยายสามมันน้ำแดง
อืมค่ะ
มา มามาจากไหนคะคุณแม่
จากอำเภอทวัดร้อยเอ็ด
อ๋อมาจากร้อยเอ็ด อืม
ร้อยเอ็ดจะมาเอารางวัลที่หนึ่ง
ขออนุญาตถามแม่ได้หลายวะ
ได้ได้กับว่าหลายดอกสามหมื่นสามหมื่นกว่านี่จ้ะ
โอ้ถึงทั้งบนทั้งล่างบ่แม่
จ้า
โอ้แต่ทั้งหาเจ็ดทั้งแปดหาแล้วเนาะ งวดนี้มีเลขในใจหรือยังแม่
งวดนี้
ค่ะ
งวดนี้มีอยู่ ตรงกับอาจารย์น็อตจักอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
อ๋อ
จุดถูกอยู่บ้าน
ค่ะตรงตรงเลยเนาะ
ตรงตรงตรงนี่เล่าเล่าเล่ากับใบใหายอยู่
ค่ะ
สองศูนย์
อ่าค่ะ
อ่า ค่ะ ฮะฮะ
สองศูนย์นะคะคุณแม่บอก
อีหยังก่อเคยสอง
พูดดังไปหน่อย
เอาสามบ่ เคยสามบ่ต้องตั้งหุ่นน้ำ
มันขึ้นให้เพิ่นอันพูดแล้วให้แล้ว
เด้
อันนี้เคยสอนก็ให้พูดถ้าเป็น
อืม
ปูเวสสุวรรณเด้
ค่ะองค์ยามานี่จ้ะนะข้างนนจ้ะ
ปูยาองยาไปเอาทูบมาจุดที่ดิ
อ๋อได้ได้ตั้งให้เล่าแล้ว
เนี่ยค่ะทูบอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
เก้าเจ็ดจดได้ตรงๆได้ได้ศูนย์เก้าเจ็ดมันบ่ถือแสนหก
โอ้ ถูกแสนหก
งวดก้อนน่ะก็ถือ แสนแปด
โอ้โห
แสนแปดบอก มางวด
ทั้งหมดแสนแปดสามตัวตรง
โอ
ข้างบนข้างล่าง
้ ทั้งบนทั้งล่างอืม
งวดนี้ก็มาได้แล้วได้
งวดวันที่หนึ่งอะเนาะ
ได้สามตัวก็ได้สองตัวอีก
แมน
โอ้โหสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้โอ้โห
หมดก่อนแล้วได้ คนมีดวง เราสัมผัสได้ไง แล้วขอได้ไง
อืม ค่ะ เดี๋ยวถาม
อันนี้เราก็มามาหันเราก็มาได้ เราว่าเราเบิ่งคลิปเขาเจ้ากลางคืน
อือหือ
เราเห็นเลข
ค่ะ
ในสมองเรามีแต่ว่าแต่ว่าหาเจ็ดหาเจ็ด
โอ้
เลขตัวอื่นก็เห็นเราซื้อหมดแต่ว่าเลขตัวนี้บ่เห็นเราซื้อมันเลยแยกกันก็เลยบ่
ค่ะ งวดนี้ของอาจารย์นอตตี้ก็มีอ่าสี่ห้าค่ะสี่ศูนย์สองห้าแล้วก็อะไรนะสี่สองค่ะ
ก็มักสี่ห้านี่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าคันสิเอาก็สิ
สี่ห้านี่ คุณแม่เพิ่นก็จุดธูปนะคะเตรียมไหว้ปู่องค์ดำนะคะแล้วก็ จุดนะคะธูปเสี่ยงทายนะคะตัวเลขเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าคุณแม่จะได้เลขตัวไหนนะคะประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
งวดว่าหันน่ะ ถ้าถูกสีมาถวายผลไม้เก่าย่างให้ปู่ ลูกอยู่พินปราสารมาแล้วเด้อตามคำบอก ได้ผลไม้เก่าย่างได้น้ำแดงน้ำ ได้น้ำเปล่ามาถวายปู่แล้ว
โทษที่ได้เด้อ
เออ ให้หยัง เอาออกให้หยังหัวหยอง
เอาออกเอาเอาออกเอาออกไปค่ะ
มันหนาวเนาะปู่
มัน
ปู่บ่ว่าดอก
ทอดทอด
ปู่น่ารักจะตายเอา
เว้า
แล้วก็ ลูกก็ได้ตามที่ไอ้ลูกขอปู่เด้อที่นี่ ลูกหลานก็ สีมาสวดจักรพรรดิถวายปู่ เอาเอาเอาบุญให้ปู่โดยโดยผ่านหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูส่งไปหอดไปถึงหลวงปู่เด้อปู่ดำแสนสิริจันท่า ลูกหลานเฮ็ดตามคำสัญญาได้ผลไม้เก้าอย่างมาถวาย แล้วงวดต่อไป ถ้าลูก มีบารมีสิได้สร้างก็ให้ได้ลูกมีทรัพย์ ต่อต่อไปเรื่อยๆเด้อปู่เด้อ ลูกอยู่พินบาสานนั่นอยู่บ้านเลขที่ร้อยห้าสิบสี่เด้อปู่บ้านเลขที่ร้อยห้าสิบสี่หมู่ สิบเอ็ด บ้านสองพี่น้องบ้านนิเตียจังหวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อปู่เด้อ อ่าเอาโศกให้ลูกให้หลานได้มีทรัพย์ได้มีต่อบุญ จะได้ไปสร้างบุญทางพุทธศาสนาปู่ก็รับบุญน้ำลูกไปตลอด การบ่ว่าไปสวดมนต์อยู่ไสทำบุญอยู่ไสกะให้ปู่องค์ดำไปรับบุญน้ำลูกน้ำหลานตลอดไป ขอเบิกทรัพย์เด้อปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ
คุณแม่เพิ่นก็จะสวดนะคะ บทมหาจักรพรรดินะคะถวายปู่องค์ดำนะทุกท่าน
เอาละเนาะ เอาให้แกตั้งนะโมสามจบ
เอาเฮาเฮาเฮาตั้งนะโมสามจบ ไตรสรณคมแล้วก็ ไอ้คาถาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูเนาะอ่าประกาศจักรพรรดิห้าจบ ถวายปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิสมิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิกาโลมิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวาภะรัต สีสาหาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาเพสังฆาภลัตปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเคนะลาคันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลัตปัตตา บัดนี้ถามมีโศกต่อๆไปเด้อถูกหมวดเลขวันที่สามสิบธันวาเด้อปูตามที่ได้ถูกตัวนี้นะ กะสิ
มา
พาญาติธรรมนี่มาสวดมนต์
เด้อกะสิมานำกันมาสวดมนต์ให้คือเก่า
จักรพรรดิถวายปู ทุกงวดคันคันปูเมตตามีบารมีให้ลูกหลานได้สร้างปูพญานาคแล้วก็
ได้สร้างตัวพญานาคอีหลี
ให้ได้
ตัวเฮามัก
ได้ได้ได้ออกตามตรงนี้เลยเด้อปูเด้อ
เป็นได
ลูกหลาน สิมาสวดจักรพรรดิถวายอีกทุก
กล้องก็คือ
งวดของเลขใหญ่เด้อปูเด้อ
เอามันสะท้อนตรงนี่
ว่าแท้งวดนี่กะสามสิบธันวาเนาะปูเนาะ
ได้เด้อตัวมักผู้ขามักได้นี่
ส่งถ่ายปีเก่ากะ ให้ตามนี่เลยสามตัวตรงเด้อปูเด้อ ลูกหลานสีพายาติธรรมมาสวดถวายทรงบุญพานหลวงปู่ทวดปู่ดูไปหอดไปถึงขอให้
นี่
สี่แปด
ปู่ทวดปู่ดูฝากไปหอดไปถึง พญานาค ปู่ดำแสนสิริจันทาและกะ ทุกดวงจิตทุกวิญญาณสถานที่อยู่สถานที่ของอาจารย์น็อตเดอร์
แม่นแม่นยอดนั่น
เออเข้าไปสวดน่ะนะ
บ่ว่า บ่ว่าเอปู่เวท บ่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สถานที่แห่งนี้ทุกๆองค์ขอให้รับบุญไป
ได้ตัวเดียวกันเลยนะ บ่น่าเชื่อ มันมันเกินไปเหลือเสือจ้า
หอดไปถึงเด้อปู่
จับลูกปิงปองเลยเลย
สาธุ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 
บ่บ่นี่เป็นนั่น
เสียงมาอีก
เลขธูปของคุณแม่นะคะ
อ่ะไหนๆกันได้มาแล้วเออมันสิตรงบ่ลองเสียงมากันยายพิน
ปู ปู
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจับปิงปองนะคะ
ผู้ว่าสิเอาเจ็ดถ่ายเนาะ เข้ากันเลย
เอาสามอันเลยเด้อ
อืม ออกกันเลย
หนึ่งสองสาม
เอา
หนึ่งสองสาม
เอาเรียงมาเลย
อ๋อเรียกเรียงหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอา
มันจะเป็นเลขมันจะเป็นเลขสามตัวท้ายสิ
หนึ่งสองสาม
ลอตเตอรี่
เออลอตเตอรี่
ค่ะหนึ่งสองสาม
เออซื้อรถหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ก็เรียกดีนะ
ก็เรียกดีเถอะ
แม่จกได้ไหนคือได้เรียกจาก
อันนั้นก็แปดอันนั้นก็เจ็ดแปดสี่
กำก็มา
เฮาตั้งใจ
หนึ่งสอง
อืม
อยู่แล้ว
สาม
สุดยอด
ได้ เจ็ดแปดสี่เอาโอเคปู
สาธุ
เลขปิงปองแม่นะคะคุณแม่เนาะหนึ่งสองสามนะคะ
มันมัน จะได้มาสวดจักรพรรดิถวายปูเด้อปูเด้อ ลูกหลานก็สิได้
แต่ว่าน้ำแดงเท่าเด็กบ้านกันนะ
ไปสั่ง โอ้ยจะไปถวายหลวดเดี๋ยว เว้ากับปูว่าท่านแล้วอยู่
นี่นะคะเลขธูปของคุณแม่เนาะ เจ็ดแปดสี่นะคะ
ปู สวดจักรพรรดิถวายสวดได้เลย
ค่ะ
ใครอยากใครอยาก ใครอยากรวยสวดจักรพรรดิถวายปู่เลย
ค่ะ หนูก็สวดทุกคืนเลย
บ่
ค่ะ
ว้ายสายจักรพรรดิตัวนี้พวกหนู
ส่วนน้ำ
นะ
ค่ะ
หนูก็สวดกันบ่
ไม่เป็นเลย
อ๋อนี่นี่นี่สวดกันแล้ว
ค่ะ
นี่ก็จะไปสวด
ตรงใจแม่นวะ
นี่มันเป็นเลขของหลวงตามาที่ยังไม่ได้ซื้อเลขรถเขาจะเอาซื้อถวายไหมเก้าเจ็ด
อ๋อ
เก้าเจ็ดแปดห้า
โอ้ ค่ะ มีเจ็ดแปดสี่เนาะ
แมน นี่แม่แม่สิซื้ออยู่แล้วนี่เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่นี่
ค่ะ ใช่
อาจารย์น็อตบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ที่มีสี่มันก็เข้าเหมือนอาจารย์น็อตพูดอยู่
ใช่ อุ้ยหนูขนลุกเลย
<laughs> โอเคเลยอาจารย์ อาจารย์คุยกันได้แล้วกับปู่
อ่ะ ค่ะ
ปู่เมตตาเด้อลูกหลานสิได้เกิดจากวัดมา แม่ว่าสวดอยู่ไสกะให้ปู่ไปรับบุญน้ำลูกน้ำหลานคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าถ้าปู่เมตตาอีกก่อนปีใหม่นี่ก็ อืม สาธุ
ขอให้โชคให้มาเนาะแม่
สาธุมัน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 
ค่ะ งวดก่อนนี้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะปิวไป
มาจุดธูปแนวนี้บ่หรือว่าจุดอยู่บ้านจ๊ะ
งวดก่อนนี่คือแม่แม่เบิ้งเพิ่นผู้ที่มาถวายหอกกันบ่
อ๋อ ค่ะพี่กบ
เบิ้งเบิ้งแล้วจุด
ค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง ใช่
ตอนแรกไอ้เลขตัวนี้บ่ทันมีในหัวแม่
ค่ะ
<laughs> มันจะจุดมันจะซื้อแปดห้านั่นแหละลอตเตอรี่อยู่นี่กัน
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ก็เลยพอดีไปหันได้เลขของหลวงตามา
ค่ะ
แปดห้า
อ๋อ
มานี่ก็เลยได้ห้าเจ็ด
ค่ะ
ก็บอกปู่ว่าถ้าได้นะก็สิผลไม้เก้าอย่างมาถวายแล้วก็ สวดจักรพรรดิถวาย
อืม
ส่งบุญให้ปู่ได้บุญ
ค่ะ แม่น
ลูกหลาน ขันมีบารมีว่าทางบ้านว่าสิสร้างปู่อยู่วัดป่าก็เลยมาขอบารมีปู่ถ้ามีบารมีสิเฮ็ดกะขอให้ปู่เมตตาให้ทรัพย์
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สามสิบธันวานี่เดี๋ยวปู่เพิ่นก็ให้โชคอีกเนาะ
จ้ะสามสิบธันวาค่ะสาธุค่ะ
ค่ะคุณแม่สาธุนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะอันนั้นไหว้ก่อนแล้วปู่เวท
นี่เจ็ดแปดสี่นะทุกท่านอย่าลืมนะคะวันนี้เนาะอาจารย์นอตตี้นะคะก็ให้มาเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะคะ ซึ่งเลขธูปของคุณแม่ก็มีนะคะสี่นะคะตัวสุดท้ายเนาะอ่ะโอเคค่ะทุกท่านยังไงแล้วก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ